สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังตามลุงพลกับป้าแตนไป สวัสดีค่ะ
เช้าโชว์เช้าโชว์
อืม
พี่ออบอกให้จอดรถในวัดไม่เป็นไรครับลุงจอดแล้วนะครับ
สวัสดี
กำลังเดินเข้าไปงาน
แล้วนะครับมา
นะคะ
บอกพี่ออด้วยกำลังเดินแบบอยู่ตอนนี้
กำลังเดินแบบอยู่บอกพี่ออด้วยนะครับแล้วก็จ่าเอ็มครับ สวัสดีครับผม กำลังเดินเข้าไปในงานนะครับ
เอาคือยางคนละทิศคนละทาง
เยอะ
นี่ขากล่องกับว่าใส่
มันหมดสั่นร้านนะเราขอห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันบอกมันสั่นอยู่
กล่องยังสั่น
อ่า
ไปก็อยู่ข้างขวาหรือข้างซ้าย
อ๋อ น่าจะเอาของน้องโอมมาไลฟ์ ไม่ได้เอามาไลฟ์แล้ว
อีหยัง อ่ะ
เหรียญบาทครับ
ต้องวิ่งให้ทันนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ถนนพาย
กระเป๋าสวยมากเลยนะคะทุกคน นี่เป็นกระเป๋าสาน ตอนนี้ เดินไม่รอ เดินไม่รอนกแล้วค่ะ นี่นะคะ ชุดสวยมากเลยค่ะ
สองครับ
นี่
โอ้ยบอก
เอาค่ะ
เยอะมากครับโอ้ยมาแล้วครับ บางคนก็แปลกใจนะครับ อยู่ข้างใน เยอะมากจ้า
ป้าถ่ายรูป
ไม่ทันเวลาคุณนะถ่ายรูปนั่นเน่
ถ่ายรูปนะคะ
ง่ายนะครับไม่ได้แต่งตัวง่าย
นี่กำลังจะไปแต่งตัวนะคะ ยังไม่ได้
ดูแลการเดินแบบอยู่
แล้ววัน
สวยมาก
นี้ได้ไหม
วันนี้ได้อยู่แต่ยังไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวค่อยคุย
เดี๋ยวค่อยคุยนะคะ
ศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์ห้าสี่สามสามแปด
ป้าแตนมาเลยมาเลยป้าแตนเป็นพี่ถ่ายด้วยพี่ถ่ายด้วย
ก็ลองโทรมาเนาะ
เนี่ยค่ะซื้อไอติม ไอติมอยู่
ก่อนเข้างาน
ใครอยากได้ต้องร่วมกันทำ
เครื่องกินดีออกมาแล้ว
อันนี้ก็ แม่ค้าผ้าคาม บริเวณหน้าวัดพระธาตุ
ไม่เบียดกัน ไม่ได้คือกลางกลางตั้งแต่เก่าเป็นโตเก้าอี้
เห็นค่ะ
นี่ดิ นี่ดิ ป้นอยู่นี่ดิ นี่ดิตัวไหนครับสองอันนี้
มันเหมือนกัน
ป้นครับป้นเดี๋ยวจะเอาให้อยู่ห้องงานก่อน เดี๋ยวจะเอาให้ค่ะเดี๋ยวเอาให้ป้นมันจะซื้อ
ถึงร้านแล้วนะคะ เงินคามน้ำแซ่บนะ น้องยุงไป รอข้างในด้วยได้ไหม ตอนนี้น้าแตนกับน้าพลกำลัง แต่งหน้าแต่งตัวนะคะ เพื่อที่จะเดินแบบนะคะ
เราต้องแต่งให้ดูแบบว่าผ้าคามทันสมัย ครับ เดี๋ยว อยู่ลุงพลชอบแบบสไตล์แบบนี้
ใส่แบบนี้ครับที่พูดที่ใส่แบบนี้ใช่ไหม
ครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะเล็กไป
ผ้าสวยมากเลยนะคะ
อาจจะเป็นแบบนี้อ่าโอเค แต่ลุงพลทานก่อนก็ได้ครับแล้วไปลอง ตัวนี้จะสวมเข้าไปเลยครับ
นี่นะคะตอนนี้ ป้าแตนก็ ใส่ชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำผมแต่งหน้าเรียบร้อยค่ะ นี่สวยนะคะ สวยมากๆ ส่วนลุงพลก็กำลังจะ เตรียมตัวใส่เสื้อผ้าแล้วก็แต่งหน้านะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะ
จักเมืองสกลกันให้จักยิ่งขึ้น
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นที่ป้าแตนแต่งเสร็จแล้วแล้วก็ ทำทำผมแต่งตัวนะคะ เสร็จแล้วนี่
ที่ได้อะ ใช่ไหม
อ๋อมิสยูนิเวิร์ส
นี่สวยไหมคะทุกคน เดี๋ยวต้องรอดู ของนาพลนะคะ นี่ของนาแตนเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค อันนี้ก็คือลุงพลใส่ ชุดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แบบคร่าวๆนะคะ นี่ค่ะหน้ายังไม่แต่งนะคะ
ครับเป็นเสื้อครามจากแบรนด์ต่อครามหยิบผ้าครามมาทำเท่นะครับ
นี่นะคะ
ก็จะออกแบบให้ดูทันสมัยวัยรุ่นนะครับ คนสูงวัยใส่ก็ดูเท่เป็นวัยรุ่น วัยรุ่นใส่ก็ดูสมวัยนะครับ ถ้าอยาก ชอบดูคนชอบไหมครับ เสื้อนี้
ก็ สวยดีครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกวันเนี้ย แฟชั่นมันไปถึงขีดสุดแล้ว ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ คนบ้านๆแบบเราเนี่ย การใส่ผ้าคามเนี่ย น่าจะเหมาะ น่าจะเหมาะมากๆครับณณตอนนี้
แล้วก็ไม่เชยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใส่แล้วดูมีราศีด้วยครับ
แล้วถ้าหาก ถ้าหากคนที่สนใจผ้าคามต้องที่ไหนอะสกลนครแล้วมียังไง
ก็จะมีที่
รายละเอียด
ถนนผ้าครามนะครับ ข้างวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับสกลนคร
วัดพระธาตุเชิงชุมครับ
เมืองสกลนครนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นตลาด คนเดินนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเปิดปกตินะครับ แต่ถ้าเป็น ตลาดถนนคนเดินก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับถ้าใคร
อย่าลืมมาเยี่ยมชมนะครับ
ที่อยากจะมาเลือกซื้อผ้าครามเป็นของฝากจากสกลนครนะครับก็มาได้เลยที่วัดพระธาตุเชิงชุมนมัสการพระธาตุเชิงชุมเสร็จปุ๊บก็เดินยาวมาเลยครับเพราะว่าจะมีร้านขายผ้าครามนี่เรียงรายตามเส้นถนนเลยนะครับ
ครับ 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 ครับผม
เสาร์อาทิตย์ก็มาช็อปได้อย่างจุใจเพราะว่าเราปิดถนนให้คนมาเดินเลยนะครับ
ครับผม
ผ้าคามนี้มีข้อดียังไงบ้างของของผ้าคาม
ลุงพลใส่สบายไหมครับผ้าครามวันนี้
ก็สบายครับผมเชื่อ
แล้วก็อบอุ่นด้วยใช่ไหมครับ
ผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าอากาศเย็นน่าจะอุ่นครับ
ครับผมสำหรับคุณสมบัติของครามผ้าครามนะครับก็เป็นผ้าฝ้ายที่ใส่แล้วรู้สึกว่าสบายนะครับระบายอากาศแล้วก็ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวห่มครามก็จะทำให้ความอบอุ่นกับร่างกายด้วยนะครับแล้วก็มีดีไซน์หลากหลายมีลวดลายที่ทันสมัยนะครับใครอยากจะใส่แบบไหนก็มีครบทุกวัยเลยวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่นะครับสามารถเลือกซื้อได้เลยที่สกลนครครับ
ครับ
อืมแล้วถ้าหากว่าต้องการสั่งตัดนี้มีเบอร์โทรมีอะไร
มีสำหรับร้านผมนะครับสามารถเข้าไปกดไลค์ในเพจได้นะครับต่อคราม
บอกร้านยังไง
T O R K R A M นะครับต่อครามหยิบผ้าครามมาทำเท่ก็ติดตามในเพจได้เลยครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าอยากจะมาเจอกันเสาร์อาทิตย์ก็เชิญได้นะครับมีมีหน้าร้านที่ถนนผ้าครามครับอย่างเช่นชุดวันนี้นะครับ ทั้งกางเกงนะครับก็เป็นกางเกงผ้าครามนะครับลายเล็กน้อยพอให้ผู้ชายใส่ได้เท่ๆแล้วก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแบบ hoodie นะครับสวมสวมหัวแล้วก็เล่นลวดลายมัดหมี่ที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในจังหวัดสกลนครนะครับ ลุงพลก็จะใส่เดินแบบวันนี้นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะลุงพลก็กำลังจะแต่งหน้านะคะ
ยิ้มจิกไป
เดี๋ยวยังไงจะถ่ายรูปออกมาให้ดูนะคะ
ยังไม่ลงดีกว่า เราไปเราไปฝึกทำปกก่อนแล้วค่อยลง
นี่นะคะ อ่ากำลังแต่งหน้านะคะ ส่วนป้าแตนคือเสร็จแล้วนะคะนี่ นี่สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
ไลฟ์อ่ะย่าไลฟ์อยู่อ่ะ
ไม่ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ
ไม่ไลฟ์เหรอเป็น
สำหรับคลิปนี้นกยูงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย